สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้นะครับเราจะขึ้นสู่ใน อี พี ของ Steady State Heat Conduction ครับ ซึ่งหัวข้อส่วนต่างๆก็มีประมาณนี้ครับ ก็คือเข้าใจในเรื่องของ concept ของ Thermal Resistance นะครับ แล้วการใช้งานนะครับ การแก้สมการนะครับ Steady State Conduction นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเกี่ยวกับค่า Contact Resistance นะครับแล้วก็ในเรื่องของปัญหาการวิเคราะห์ต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของฟินนะครับ เราเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของ อี พี ผ่านๆมานะครับ การ conduction นะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ของความร้อนนะครับ จากที่สูงไปที่ต่ำนะครับ ซึ่งเกิดได้ทุกๆสถานะนะครับ ไม่ว่าเป็นของแข็งของเหลวหรือว่าก๊าซนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับของการถ่ายภาพความร้อนนะครับ ที่อยู่บริเวณบ้านเรือนนะครับ จะเห็นว่าส่วนที่เป็นสีแดงนะครับ หมายถึงส่วนที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ ส่วนส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ คือส่วนที่เป็นอุณหภูมิต่ำนะครับ ส่วนออกไปทางสีน้ำเงินคล้ำนะครับ ก็ส่วนที่อุณหภูมิต่ำมากๆนะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของการถ่ายเทอุณหภูมิในการ conduction นะครับ มันจะเกิดขึ้นนะครับ ในกรณีที่มีการอะไรครับ ความแตกต่างของอุณหภูมินะครับ ถ้าในกรณีที่เราวิเคราะห์ในเรื่องของ plane wall นะครับ ถ้า plane wall เนี่ยในหนึ่งมิตินะครับ สมมุติว่าเราวิเคราะห์ plane wall ในหนึ่งมิตินะครับ เราจะสมมุติให้นะครับ ในทิศทางของแกน y นะครับ แกน z นะครับ เป็นนะครับ มีค่าเท่าๆกันนะครับ หรือเขาเรียกว่าเป็น isothermal นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการวิเคราะห์นะครับ จะเห็นว่าครับ ถ้านักศึกษาดูในสไลด์ที่ห้านะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมินะครับ จะมีค่าเปลี่ยนแปลงไปตามแนวแกน x นะครับ เห็นไหมครับ มีค่าเปลี่ยนแปลงในตามแนวแกน x นะครับ ยี่สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สาม นะครับ ไม่ว่าตรงจุดไหนก็จะเป็น ยี่สิบ สิบเอ็ด สาม ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่นะครับ กลับกันนะครับ ในแนวแกน z นะครับ เห็นไหมครับ จะมีค่าเท่าๆกันนะครับ ในแนวแกน y ก็เช่นเดียวกัน จะมีค่าเท่าๆกันนะครับ อันนี้คือการนะครับทำให้ปัญหาเป็นปัญหาหนึ่งมิติอย่างง่ายนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ ตัวอย่างนะครับของนะครับ steady heat conduction นะครับ ในตัวคอลัมน์นะครับ ตัว conduction นะครับ จะมีนะครับค่าสภาพการนำความร้อนนะครับ จาก อี พี ที่ผ่านมานะครับ นักศึกษาคงจำได้นะครับ อันนี้เป็นนะครับการเปรียบเทียบกันระหว่าง steel นะครับ ทองเหลืองนะครับ อลูมิเนียม แล้วก็สแตนเลส จะเห็นว่านะครับ ส่วนที่มีการค่าสภาพการนำความร้อนสูงนะครับ ก็จะมีนะครับอุณหภูมิที่ปลายสูงนะครับ เห็นไหมครับ ตรงทองแดงนะครับมี แปดสิบสี่ นะครับ ส่วนอลูมิเนียมนะครับมีอุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดสิบ ที่ปลายนะครับ เมื่อให้อุณหภูมิ หนึ่งร้อย เท่ากันนะครับ ลักษณะการกระจายอุณหภูมินะครับในวัสดุจะแตกต่างกันนะครับ ถ้าค่า K มีค่าที่แตกต่างกันนะครับ นะครับ อันนี้คือในนะครับระบบ สาม มิตินะครับ ก็จะเห็นออกมาเป็นกราฟิกนะครับ ถ้าเราใช้โปรแกรมช่วยทางวิศวกรรมนะครับ แสดงผลนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการกระจายอุณหภูมินะครับในแต่ละทิศทางนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าในกรณีที่เป็นงานจริงๆนะครับ จากกฎของ Fourier Law นะครับ จะเห็นว่านะครับ heat conduction นะครับที่ทะลุผ่านผนังใน หนึ่ง มิตินะครับ ถ้าเราพิจารณาในแนวแกน x นะครับ ถ้าเราพิจารณาแนวแกน x นะครับ ก็จะได้สมการเป็น Q เท่ากับลบ K A dt by dx นะครับ หน่วยเป็นวัตต์นะครับ โดยมองว่านะครับ ค่า A นะครับ มีค่าคงที่ ฉะนั้นนะครับ dt by dx ก็มีเป็นค่าคงที่เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนะครับ อุณหภูมินะครับที่ทะลุผ่านผนังนะครับ จึงสามารถคำนวณนะครับได้จากนะครับ Q เท่ากับ K A T หนึ่งลบ T สอง นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นวัตต์ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนะครับ แล้วนะครับหลักการของ thermal resistance คืออะไรครับ thermal resistance เราจะมองนะครับนะครับ สภาพการนำความร้อนนะครับ ค่าคงที่ต่างๆ ที่ไม่ใช่อุณหภูมิเนี่ยเป็นนะครับค่าความต้านทานของความร้อนนะครับ โดยจากสมการเดิมนะครับ คือ Q เท่ากับ K A นะครับ T หนึ่งลบ T สอง หารด้วยนะครับ L นะครับ เห็นว่านะครับเขารวบนะครับตัวแปรเหล่านี้นะครับ มาเป็น R นะครับ เราก็จะได้ว่านะครับ R นะครับจะมีค่าเท่ากับ L ส่วนด้วย K A ครับ ซึ่งนะครับ R ก็คือ conduction resistance นั่นเองนะครับ หรือนะครับความต้านทานทางการนำความร้อนนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราพิจารณาแล้วนะครับ ไปเทียบเคียงกับการถ่ายโอนอ่ะไปเทียบการอ่ะไปเทียบเคียงกับระบบไฟฟ้านะครับ จะเห็นว่านะครับถ้าใน heat transfer นะครับ อัตราการถ่ายโอนความร้อนจะเท่ากับ current นะครับหรือกระแสนะครับ แต่ thermal resistance นะครับ ก็เปรียบเทียบได้กับ electrical resistance เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนนะครับความแตกต่างของอุณหภูมินะครับ หรือ temperature difference นะครับ จะมีค่าเทียบเคียงกับ voltage difference นะครับ ถ้านักศึกษามองภาพออกแล้วนะครับนะครับ ก็จะสามารถคำนวณนะครับ หรือวิเคราะห์นะครับ ค่าความต้านทานนะครับ ทางความร้อนโดยการนำความร้อนได้เช่นเดียวกันนะครับ ลองมาดูครับในเรื่องของแนวทางนะครับ ในการใช้ นะครับค่าความต้านทานทางความร้อนโดยการพาความร้อน ก็มีแนวทางเดียวกันนะครับ เขาจะทำการแปลงนะครับสมการของ Newton law นะครับสมการของ Newton law ที่เราได้เรียนใน อี พี ผ่านๆมานะครับ ก็คือ Q convex เท่ากับ เอช เอ delta T นะครับ หรือ ที เอส ลบ T infinity นะครับ เขาก็จะรวบนะครับ รวบครับให้มาอยู่เป็น R ด้านล่างเหมือนกันครับให้เป็นความต้านทาน เพราะฉะนั้นนะครับ R ตัวนี้นะครับ หรือนะครับเป็น convection resistance ครับ convection resistance มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน เอช เอ นะครับ โดยที่ค่า H ก็คือสัมประสิทธิ์การพาความร้อน ส่วน A ก็คือพื้นที่ผิวนั่นเองครับนะครับ ก็จะเป็นวงจรของค่า การพาความร้อนนะครับ ส่วนการแผ่รังสีนะครับ ถ้าเราเอาความต้านทานทางความร้อนนะครับ ไปจับกับการแผ่รังสีก็เช่นเดียวกันครับ เราก็ต้องมองนะครับ ตรงไหนเป็นความแตกต่างของอุณหภูมิ ตรงนี้เป็นความแตกต่างของอุณหภูมิ ก็รวบตัวนี้ซะนะครับ รวบตัวนี้ซะนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามนะครับกฎของนะครับสเตฟานโบลต์แมนนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ค่าความต้านทานทางความร้อนนะครับของการแผ่รังสีเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ตัวค่า H radiation นะครับจะมีค่าเท่ากับนะครับ epsilon sigma นะครับวงเล็บ ที เอส กำลังสองบวก T surround กำลังสองแล้วก็วงเล็บปิดนะครับแล้วคูณด้วยวงเล็บเปิดนะครับ ที เอส บวกด้วย T surround นะครับ แล้วนะครับตัว thermal resistance เอาไปทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ในหนึ่งมิตินะครับ จะเห็นว่าเราสามารถสร้าง thermal resistance เป็นโครงข่ายได้นะครับ โดยใช้กฎนะครับจากรูปภาพนะครับ ในกรณีที่เป็นนะครับ อยู่ในสภาวะที่เป็น steady state นะครับ steady state คือไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลานะครับ จะเห็นว่าพอความร้อนผ่านผนังนะครับ จะเห็นว่าอัตราการพาความร้อนจะมีค่าเท่ากับอัตราการนำความร้อนในผนังนะครับ และมีค่าเท่ากับอัตราการพาความร้อนที่อยู่ฝั่งทางขวามือนะครับ นั่นคือนะครับ Q นะครับ Q นะครับ พลังงานความร้อน มีค่าเท่ากับนะครับ อัตราการพาความร้อนนะครับคือตัวนี้นะครับ และเท่ากับอัตราการนำความร้อนคือตัวนี้และเท่ากับอัตราการพาความร้อนครับพอจะมองออกนะครับ